ครับ ผม พามาเบิ่ง นัดคลองถมบ้านม่วงไข่เฮาครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับพี่น้อง บรรยากาศกะ ลูกค้ากะย่างเรื่อยๆครับ จับจ่ายใช้สอยครับ ตอนแลง อากาศเย็นๆ ลูกค้ากำลังย่างครับ มีหลายครับ ผักกะหล่ำ ผักกาดขาว ผักบัว ผักชี หอมรวม หรือครับ ฟักทอง บักฮุ่งครับ เขือเลน ปลาแดกแซ่บนัวครับ มี พริกสดแดงครับ ผักอีตู่ แตงใหม่สดๆครับ แตงกวา หลายครับ หลากหลาย เลือกเลยครับ พี่น้องแม่ค้าเฮากำลังเตรียมแผง ร้านค้า ถ้า พี่น้อง ลูกค้ามาจับจ่ายตอนแลงครับ อากาศเย็นๆ รอพี่น้องอยู่เด้อ เลือกเลยครับ บรรยากาศ นัดคลองถมม่วงไข่เฮาก็ประมาณนี้พี่น้อง เบิ่งภาพรวมไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็ย่างจับจ่ายใช้สอยครับ เลือกเลยครับ เลือกเลย
รถไหนแจ๊ดเอาห้องไปว่าเอาบ่ครับเอาเลย
<laughs> อาหารสำเร็จก็มีครับ หลายอย่าง อาหารหลายเมนูครับ ฟังทั้ง
บ่ได้ขี่รถไปย่างลัดไปหวย
เบิ่ง รอบๆครับ รอบๆก็ มีหลายๆร้านค้าครับ หลากหลายขายให้ลูกค้าเฮาลงมาจับจ่ายครับพี่น้อง บ้านม่วงไข่นาแยงเฮา บ้านดงบ้านส่ง โพนแพง ครับ ย่างจับจ่าย ร่วมกันครับ นัดคลองถม เลือกเลยครับ ลูกค้าก็จับจ่ายไปเรื่อยครับ มีมาเรื่อยๆบ่ขาดครับ คะน้าครับใหม่ๆครับ20 บาทครับ20 บาท ฝนตกน้ำท่วมเบะ <laughs> ไก่สดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไก่สดสวยๆงามๆใหม่ๆลงมาแล้ว
กี่บาท
20 บาทครับ
ไปให้พี่เบียร์
เลือกเลยครับ20 บาท
เอานี่หนูถือตัวนั้นไปก่อน
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยเป็นสาวเนาะ
ครับภาพรวมก็ประมาณนี้พี่น้อง ก็ขอสวัสดีครับ